รีบไปขึ้นเรือกันดีกว่า ไปเที่ยวรอบเกาะกัน ไป
เอาเฮ้ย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 หนีดื้ออย่างนี้เหรอ ประกวดจริงปะเนี่ย
บ๊อบ ทำอะไรทะลึ่ง
What? Oh, she's gonna fall.
ลามก
She's gonna fall.
ฟอ
แจ็ค เอาขนมให้ยูอีดิวะ
กูเหรอ
There.
ยุย กินขนมไหม ไปกินขนมกัน
ขนมไหมครับ
โออิชิ
มาดูโน่นสิครับ โอ้
ฟันศอกซะนี่
ทะเลที่นี่สวยดีนะครับ เหมือนคุณไข่มุกเลย
หน้าฉันสีฟ้าเหรอ
ยูอีเห็นป้าพยูนไหม
ไหนอะ
นู่นไงเหมือนไข่มุกเลย
ชอบเขาอะ แล้วทำไมไม่ไปบอกเขาล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็แค่ มองอะไรไปเรื่อยเปื่อย
การที่เราจะทำอะไรให้ใครประทับใจหรือว่ารู้สึกดีนะ บางทีโอกาสน่ะ ก็มีแค่ไม่กี่ครั้ง
คนแบบนั้น พูดไปก็เท่านั้นละค่ะ งั้นไข่มุกขอตัวก่อนนะคะ
ดูเราสิ ทั้งหล่อทั้งรวย แต่สาวไม่แล เอ้ย
ฉันคนหนึ่ง ที่เคยมีความฝัน และฉันวันหนึ่ง ก็ทิ้งมันไว้ เช่นกัน วันหนึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาล่วงเลยผ่านไป วันหนึ่งอะไรที่เก็บไว้ก็คงอยู่อย่างนั้น และเธอคนหนึ่ง ก็คงมีความฝัน และฉันไม่อยากให้ เธอปล่อยไว้ เช่นกัน เมื่อวันเปลี่ยนเหตุการณ์ก็ผ่านไปไม่คืนกลับมา แต่ครั้งหนึ่งหากเธอจะจับมือออกไปกับฉัน No ออกไปมองฟ้าและน้ำที่กว้างใหญ่ให้ได้กลิ่นดินที่ลมนั้นพัดเข้ามาจากสุดปลายตา โลกนั้นกว้างใหญ่เรามันแค่ไกลออกไปมองฟ้าและน้ำที่กว้างใหญ่ให้ได้กลิ่นดินที่ลมนั้นพัดเข้ามาจากสุดปลายฟ้า โลกนั้นกว้างใหญ่เลือกทางที่ไป ของเธอ ออกไปมองฟ้า ออกไปมองน้ำให้ได้กลิ่นดินที่ลมนั้นพัดเข้ามา ที่เคยทำมา ไปอย่างนั้น เรื่องราวที่เธอไป
ไปไปไป